นี่อะโวคาโดค่ะ ต้นแรกนะคะ ปลูกแซมกับสวนโกโก้ มีความเขียวใส่ปุ๋ย คอกนะคะ ไปรอบ รอบช่วงที่ บำรุงโกโก้ไปนะคะ แล้วก็มีการ ฉีดฮอร์โมนทางใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโบลอนเอ่อโบรอนนะคะ ฟอสฟอรัสนะคะพวกนี้ แล้วก็เสริม รู้สึกจะเป็นธาตุเหล็กอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเขาก็ให้มานะคะ มาใช้กับทุเรียนแล้วก็เอามาปรับใช้กับอะโวคาโดนะคะ อันนี้ต้นที่สองค่ะ เราลงปลูกอีกต้นหนึ่ง นี่เป็นต้นเพาะเมล็ดนะคะ เพราะว่าฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่ง ที่ติดกับยูคานี้นะคะ แล้วก็ โกโก้เรา ไม่ติดผลผลิตนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นอะโวคาโดบ้าง แต่ข้างๆนี้เราก็ไถเอา รากของ ยูคาไปออกไปบ้างนะคะ แต่รากเขาเยอะค่ะ แล้วก็หากินเก่งมากนะคะ รากใหญ่ แต่ก็พยายามหามาปลูก ฝั่งทางโน้นนะคะ ด้านโน้นโน้นจะเป็น ยางพาราแล้วก็ ยูคาบ้างนะคะ แต่ยางพาราก็เริ่มผลัดใบเขาก็จะเริ่ม ไม่ได้กรีดยางกันไปช่วงหนึ่งนะคะ รอจนถึงผลัดใบหมดนะคะ ต้นที่สองต้นเล็กเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ก็เป็นต้นเพาะเมล็ดเหมือนกันค่ะ ปลูกไว้ ถ้ามีระบบน้ำมาแล้วก็น่าจะรอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไม้ผลชนิดไหน พี่ร้อนเข้ามาล่มก่อน เข้าล่ม ทางนู้นตัดแต่งกิ่งใบนะคะ แต่อากาศร้อน นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวดูน้ำนิดนึง นี้เราลืม เปิดน้ำนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราไปเปิดมา น่าจะลืมไว้นานนะคะ อันนี้ ดูแต่โกโก้ลืมดูระบบน้ำของอะโวคาโดแถวสุดท้ายพอดีค่ะ จากแปดยี่สี่ยี่สี่เราคงจะต้องลด ปุ๋ยตัวหน้าลงบ้างแล้วนะคะ ใบแตกเยอะเลย ยิ่งพื้นที่สูงเท่าไหร่แล้วความ งามของต้นนี้จะน้อยนะคะ น่าจะที่สูงพื้นดินก็ดินทรายส่วนใหญ่ หายไปหลายต้นเลยค่ะ ตรงนี้ตรงนู้นก็เอาทุเรียนลง บนเนินนี่ยังไม่ค่อยมีได้เก็บผลผลิตนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นลำไย อะโวคาโดเมื่อกี้สี่ต้นนะคะ แล้วก็เอามา ปลูกแซมตรงนี้อีกนะคะ อันนี้อีกหนึ่งต้น ที่เหลือก็เป็นลำไย กับทุเรียนบ้างนะคะ แต่ก็ไม่งาม ห้าต้นและมีอีกต้นหนึ่ง นี่อะโวคาโดนะคะ สังเกตสีของดินแล้ว ทรมานใจมากค่ะ น่าจะมีความอุดมสมบูรณ์น้อยมากเลย นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ของอะโวคาโดที่มีแรงบันดาลใจให้เรา เอามาปลูกต่อนะคะนี่เป็นเพาะเมล็ด แต่ก็สูงแล้วนะคะ เราจะให้ดูค่ะอันนี้สูง จากพื้นมาเยอะเลย ลองหลายๆอย่างดูนะคะ ถ้าระบบน้ำเรามีแล้วเราก็เลย ลองปลูกดู แต่พืชหลักส่วนใหญ่ยังเป็นโกโก้อยู่นะคะ แตกยอดเยอะเลยนะคะ
วันนี้ตะเวนรอบสวนนะคะ เดี๋ยวไปดูศัตรูที่ทำลายต้นโกโก้ของเรานะคะ ศัตรูตัวฉกาจค่ะ
นี่คือ อีกตัวที่สำคัญนะคะ ที่ทำลายโกโก้เรา ยอดก็จะแห้งนะคะ ต้องมาคอยกำจัดตลอดเลย
ในที่สวนเรานี้นะคะ เมื่อโตให้ผลผลิตแล้วนะคะ ปัญหาที่ตามมาก็ ยังมีอีกเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เชื้อราขึ้นที่กิ่งใบนะคะ ทำให้แห้งเหี่ยวไปนะคะ หรือว่าลูกที่ติดเชื้อรานะคะ ลูกแบบผิวที่ลูกก็จะมี สีดำนะคะ ไม่สวยงามนะคะ ดังนั้นเราจะต้องแก้ปัญหาแต่ละจุดไปนะคะ ต้องหาสาเหตุ ให้ดีนะคะ เพื่อจะปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและมาติดตามในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ